เด็กโกลเด้นครับวันนี้ในวัย ฉลองวันเกิดอีก2 วันข้างหน้านะครับ เกิดวันที่9 มกราคม แต่พอดีผมไม่อยู่เลยวันนี้จะถ่ายคลิป ครบรอบ1 ปีของเขา เจ้าแปะก๊วย แปะก๊วยมานี่เร็ว มาเร็วมาเร็ว แปะก๊วยเอ้ย ไปแล้ว ยังไม่หนีไปไหนครับ วนเวียนแถวนี้แหละแปะก๊วยมานี่เร็วลูกแปะก๊วย ไปไหนอ๋อไปหาที่ฉี่ มาเร็วลูกเร็ว สีสวยนะครับวันนี้ อาบน้ำให้เมื่อวาน แต่ขาเลยเปื้อนเลยไปเล่นตมไปเล่นโคลนมา กล้วยครับ นี่พามาเล่นทุ่งครับวิ่งออกกำลังกายครับออกทุกวันครับ วันละประมาณ3 กิโล ไปกลับ ออกกำลังกายบางวันก็วิ่งถึง5 กิโลนะครับ ทุกวันเลย เช้าเย็น เหนื่อยอ่ะลิ้นยาว ปากสิปากสิลูกโอ้ไม่เอาโอ้คนเก่งโอ้โห แล้วเหรอลูก